กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิกทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องกะสิมีในส่วนของข่าวจากทางเพจสบายดีเพิ่นกะได้ลงโพสต์ดราม่าเรื่องที่เรื่องทางนั่นล่ะพี่น้อง กะบอกในส่วนของเว้าถึงว่าสิรับสมัครหมอผีด่วนๆ ว่าซั่นว่า มื้อในส่วนของบอสบิ๊ก แล้วก็เด็กๆ จะไปบ้านที่ยโสธร ชื่อในโฉนดชื่อบอสบิ๊ก งานนี้มีสัมภเวสีดิ้นแน่นอน ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็บอกว่ารบกวนถือโฉนดไปนำ ให้บอสบิ๊กนี่เฮ็ดเป็นป้ายปักไว้ก็ได้ คนแถวนั้นสิได้เจียมเนื้อเจียมตัว ว่าซั่นว่า อ๋อ ไม่กลับบ้านนาน หมาจะเห่าเป็นธรรมดา อย่าถือสาเด้อ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางเพจเพิ่นก็ได้ลงโพสต์เนาะ ที่เป็นในส่วนของทางบอสบิ๊กไลฟ์สดนะพี่น้อง บอกว่าเลิงนกทาสะเทือน เจ้าของตัวจริงเตรียมกลับไปที่บ้านที่ยโสธร ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางบอสบิ๊กเนาะ เพิ่นก็สิได้พาลูกๆ เพิ่นไปกินข้าวอยู่ยโสธร ว่าซั่นว่า ทาง FC ตื่นเต้นรอแล้วจ้า รอชมไลฟ์สดนะคะ ว่าซั่น อันนี้ก็เป็นในส่วนของทางเพจเพิ่นเอามาลงไว้พี่น้อง ไม่เพียงแค่นั้นพี่น้อง ทาง FC เข้ามาถล่มเม้นพี่น้อง ก็ได้ชี้เป้าไปยังคนที่ว่าถ่ายคลิปลงแล้วก็โพสต์ลง แล้วก็บอกว่าเป็นอาณาจักรของทางคุณแพรวพราว ว่าซั่นว่า สิได้ฮู้กันว่าอาณาจักรนี้เป็นของผู้ใดกันแน่ FC ก็ว่ามีบางคนรีวิวคาเฟ่สวนน้ำฉ่ำลงในเพจตัวเอง ว่าซั่นว่า แล้วก็บอกว่าเป็นอาณาจักรของบอสหญิง ทั้งๆ ที่ตัวเองก็ต้องรู้แล้วว่าเป็นของใคร ใครเป็นเจ้าของตัวจริงกันแน่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง อยากสิเอาลง อยากสิเอาใจบอสเพิ่น FC ก็เลยว่าอยากให้บอสบิ๊กนี่ไปเฮ็ดโปสเตอร์ เฮ็ดโฉนดใบใหญ่ๆ ปะไว้หน้าบ้านว่าที่ตรงนี้เป็นของใคร มันสิบ่ได้มาแอบอ้างอีก ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายเม้นหลายท่านเลยล่ะพี่น้อง เว้าถึงประเด็นนี้กันเดือดเลยล่ะพี่น้อง เว้าถึงว่ามีบางคนเอาไปโพสต์ว่าเป็นอาณาจักรของทางบอสเจ้าของ ที่จริงแล้วเป็นที่ของทางบอสบิ๊ก แล้วทาง FC นี่ก็คือแบบว่าเว้าประมาณว่าอยากให้บอสนี่ขายไปซะเนาะ บ่อยากให้มันมีปัญหา อยากให้ขายไปซะ บ่ต้องให้ทางวงเก่านี่มาอยู่ หรือมาหากินในส่วนตรงนี้แล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง ส่วนที่ทางบอสเพิ่นสิไปนี่ เพิ่นก็สิไปกินข้าวไลฟ์สดนั่นล่ะ พาลูกๆ วงไปเบิ่งบ้านพี่น้อง ก็คือเพิ่นสิเอาของขวัญปีใหม่ไปให้คนดูแลบ้านนำน่ะนะ เรื่องของเรื่องก็คือมื้ออื่นโตเกียวมิวสิกสิไปแสดงอยู่อำนาจเจริญนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยสิแวะเข้าไป ทาง FC นี่ก็ยังเว้าโยงไปว่าอยากให้บอสนี่เอาโฉนดไปแปะ เอาไปประกาศซะว่าเป็นที่ของไผกันแน่ แต่ในส่วนของหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าให้ขายซะ บ่แม่นมูลมังของพ่อของแม่เฮาดอก ขายแล้วเอาเงินไปซื้อที่ดินใหม่ที่ดีกว่ายโสดีกว่า ว่าซั่นว่าพี่น้อง ก็มีทาง FC ยุให้ผู้ใหญ่บ้านนี่เอาจริงซะที เอาจริงซะบ้าง สิได้หลาบกันบ้าง ว่าซั่นว่า มิฉะนั้นก็ยังสิปากดีกันอยู่แบบนี้อีก ว่าซั่นว่าพี่น้อง ว่าให้ผู้ใหญ่บ้านนี่ไปจัดการหาที่อยู่ใหม่ให้เลย อยากให้ผู้ใหญ่บ้านนี่ไปดูๆ ผู้อาศัยสิได้ย้ายไปหม่องอื่น ว่าซั่นว่า แต่ที่บอสเพิ่นสิเข้าไปนี่ก็คือเพิ่นได้โทรไปหาช่างน้อยกับป้าต้อยแม่บ้านแล้วล่ะพี่น้อง ว่าทางโตเกียวมิวสิคเพิ่นก็สิมีงานเล่นอยู่อำเภอลืออำนาจนั่นน่ะ จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นงานบุญคูณลานพี่น้อง เพิ่นก็เลยพาลูกน้องลูกวงเนาะ โตเกียวไปเยี่ยมไปยาม ก็สิไปไลฟ์สดไปกินข้าวกันอยู่บ้านนั่นล่ะพี่น้อง เอาของขวัญไปฝากทางป้าต้อยแล้วก็ช่างน้อยนั่นนะ ผู้ดูแลบ้านให้เพิ่นพี่น้อง แต่ว่าทาง FC ก็เลยเว้าประมาณว่าบอสสิเข้าไปจัดการเรื่องนี้ เอาให้เด็ดขาดประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง มีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า